สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายกับสวัสดีค่ะคือกันนะคะนะคุณยายกับสวัสดีค่ะคือกันนะคะพาหลานหน่อย มาเล่นนะคะมื้อนี้พาขี่จักรยานเล่นนะคะฝนบ่ตกค่ะมื้อนี้ฝนบ่ตก พาหลานหน่อยขี่จักรยานเล่น บ๊ายบาย ไปค่ะ เพื่อนเพื่อนเนาะค่ะขี่รถไกลทางนะคะทักทายน้องอินนะคะ น้องอินปั่นจักรยานเก่งไหมคะ เก่งไหม เก่งอ่ะปั่นปั่นโชว์หน่อย
เดี๋ยวน้องอินปั่นให้ดู
อินปั่นให้ดูอ่ะปั่นไปเลยโอ้ยผล รถมานะลูกรถมาอ้าวจะเข้าไปแล้วจะเข้าไปแล้วโอ้ยจะขับยังไงเนาะจะเข้าไปแล้ว ยายก็ พาหลานหน่อยมาหัดขับรถเนาะค่ะเพิ่นกับบ่คันเก่งปานใดนะคะ เก่งไหมน้องอินขับเก่งไหมคะ อ่ะขับโชว์หน่อยค่ะขับยังไงอย่าเข้าป่านะคะอ่ะ
เดี๋ยวน้องอินขับให้ดู
เออน้องอินขับให้ดูขับให้ดูหน่อยค่ะอ่ะ อ่ะโชว์หน่อยค่ะน้องอินโชว์หน่อยอ่ะ ขับไปเลยไปพูนลงหมดเด้อ เบาๆนะลูกนะเบาๆนะอ่ะ อย่าเข้าป่าอีกนั่นน่ะขับรถเนี่ยก็เข้าป่าประจำเลยนะขับรถน่ะ อ่ะขับยังไงอ่ะขับให้ดูหน่อย ระวังหมานะลูกหมาใครนู่นระวังหมานะลูกโอ้วิ่งตามเจ้าของไป อ่ะขับขึ้นมาที่ขับขึ้นมา กลับขึ้นมาเร็วกลับขึ้นมา อ่ะขับขึ้นมา ขับได้ไหมคะ โอ้น้องอินเก่งค่ะขับรถเก่งออกกำลังกายค่ะ หลังเลิกเรียนค่ะ ก็สิพามาขี่นะคะหัดขี่นะคะ เออทางคอนกรีตนะคะทางคอนกรีตทางนี้ก็สิไปลงทงนะคะไปหน้าพูดนี่ค่ะ นี่ก็มาพามาเล่นสวนค่ะมีสวนค่ะ สวนค่ะมีบ่อ บ่อข้างล่างมั้งค่ะ ข้างบนพูนจะเป็นบ้านค่ะบ้านหลังหนึ่งอีกนะคะ ไปเดินไปลูกไปเห็ดปั่นไป พาไปเที่ยว พาขี่รถเล่นอ่ะขึ้นไปข้างบนแล้วก็ขับลงมานะคะอ่ะขับขึ้นไปนะคะ อ่ะ ขับลงมาทางนี้ขับลงมา อ่ะเลี้ยวมาลูกเลี้ยวมา ดูรถมานะลูกรถมารถมาแอบก่อนแอบข้างทางก่อน แอบข้างทางก่อนนะรถมานะคะแอบข้างทางก่อน ให้รถไปก่อนนะคะให้รถไปก่อนเออไป อ่ะขับมาที่นี่ขับมา ขับลงไปที่เก่งหรือเปล่าขับลงไปดิโชว์ที่ โอ้ เก่งแล้วขับได้แล้วค่ะขับได้แล้วน้องอินขับได้แล้วไปแล้วหนุนไปแล้ว อ่ะไปไปแล้วขึ้นมาใหม่นะคะ ก็อยู่กับหลานหน่อยนะคะครอบครัวยายก็มีอยู่สามคนนะคะ มีหลานมีตามียายนะคะ มีหลานน้อยผู้หลานน้อยๆเนี่ยอายุสามขวบกว่านะคะ เดือนกุมภาเนี่ยก็สิสี่ขวบเนาะค่ะ อยู่กันสามคนตายายหลานน้อย อ่ะปั่นลูกปั่นเก่งไหมคะปั่นไปค่ะปั่นไปปั่นไปทางไหนคะไป อ่ะปั่นไปค่ะ อีกสักพักหนึ่งก็ไปกินข้าวอาบน้ำนะคะทำการบ้านคุณครูให้การบ้านไหมคะ
ให้
ให้คุณครูให้การบ้านอะไรคะ
การบ้านเขียนเขียน เอ เอ็น หมด
เนี่ยเขียนได้ไหมคะ
ได้ เพราะว่าหนูไม่จะทำขาด
หนูทำหนังสือขาดไหมคะ
ไม่
ไม่อ๋อยินเก่ง คุณคุณครูสอนอะไรมั่งวันนี้
คุณครูคุณครูสอนให้เด็กไปเรียนหนังสือ
ในหนังสือน้องน้องอินอ่านกอไก่ถึงฮอนฮุกได้ยัง
ได้แล้ว
อ่ะอ่านให้เพื่อนๆฟังที่สักสักครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะอ่ะ ทำไงคะอ่ะพูดหน่อย
ก็ไก่ ก็ไก่ ก็ไก่อะไรอ่ะ
อ่ะไข่อะไรก็เอ้ยกอไก่ขอไข่อะไร
ไข่น้ำพอหวดของเราขอควายเข้านะอคนขึงขัง ขอละครังข้างฝางองูใจกล้าเอาใจใจดีเอาชิงตีดังเอาช้างวิ่งหนี
นี่ค่ะ เป็นนักเรียนนะคะนักเรียนบ้านนอกเนาะค่ะกับบ่ค่อย
เอาเชือ ล่ามตี เอา เอาฟิง
บ่ค่อยเก่งคือเด็กหน่อยในเมืองเนาะค่ะเนาะ
เอาชิงตีดังเอาช้างวิ่งหนีเอาโชล่ามตีพอจะเจอคู่กันพอยิงชูพาเอาผู้เฒ่าเดินย่อง
อ้าว หญิงโสภาดอชดาไปไหนดอชดาไปไหน
นอนเน ดอกฟัดดาก็อ่านแล้ว
<laughs> เราพเท่าเดินย่องนอนเนนไปไหน
ว่าฟัง นอนเนนไม่มอง
ไปโรงเรียนกับพึ่งพึ่งได้เข้าได้สองเทอมเนาะค่ะเนาะ
นอนเน นไม่
น้องอินพึ่งเข้าได้สองสองเทอมนี่แหละจ้ะ
มอง เออเด็กต้องนิมนต์
แต่ก่อนก็เตรียมอนุบาลเนาะค่ะอันนี้ก็เข้าอนุบาลนะคะ
อเน นไม่ มองโดเด็กต้องนิมนต์อเต่าลังตุงอคนแบกคนอทหารอทน
น้องอินอย่าพูดมั่วดิต้องท่องดีๆนะคะเข้าไหม เออจะพูดเพราะๆท่องได้ได้ก่อนน้องอินมั่วแล้วมั้งแม่ว่ามั่วไหมเนี่ย
ไม่
ไม่มั่วเหรออ๋อไม่มั่ว อ่ะสีแดงสีแดงอ่ะพูดที่ วันอาทิตย์เป็นอะไรคะ
วันอาทิตย์สีแดง
วันจันทร์สีอะไร
สีเหลือง
วันอังคารสีอะไร
สีชมพู
พูดชัดๆดังๆวันพุธ
วันอังคารสีชมพู
วันพุธสีอะไร
วันพุธสีเขียว
วันพฤหัส
วันพฤหัสบดีสีส้ม
วันศุกร์สีอะไรคะ
สีฟ้า
วันเสาร์ล่ะ
สีม่วง
เหรอตบมือตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากเลยเออเก่งจริงๆเลย เอาบายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
เอามองกล้องหน่อยบายบายมองกล้องหน่อย
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ
น้องอินจะปั่นจักรยานไหมเนี่ย
บัน